อยากรวยต้องทำงานวันละกี่ชั่วโมงครับทำงานด้วยความฉลาด ถ้ามึงฉลาดในการทำงาน มึงมีความสามารถในการทำงาน มึงทำงานวันละชั่วโมงมึงก็รวยได้ แต่ถ้ามึงไม่ฉลาดในการทำงาน มึงไม่มีความรู้ความสามารถในการทำงาน มึงทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงก็จนกูจะบอกให้ การทำงานต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ต้องประกอบด้วยความสามารถ ต้องประกอบด้วยปัญญา คำถามมึงเนี่ยไม่รวยกูบอกเลยชาตินี้ทั้งชาติมึงก็ไม่รวยเพราะอะไรคำถามมึงไม่มีความสามารถอะไรในคำถามมึงเลยคำถามที่มึงพูดมาเนี่ยกูไม่เห็นความสามารถของมึงเลยแม้แต่อย่างเดียวนอกจากแบกหาม กูพูดเลย อยากรวยต้องทำงานวันละกี่ชั่วโมงครับทำงานด้วยความฉลาด ถ้ามึงฉลาดในการทำงาน มึงมีความสามารถในการทำงาน มึงทำงานวันละชั่วโมงมึงก็รวยได้ แต่ถ้ามึงไม่ฉลาดในการทำงาน มึงไม่มีความรู้ความสามารถในการทำงาน มึงทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงก็จนกูจะบอกให้ การทำงานต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ต้องประกอบด้วยความสามารถ ต้องประกอบด้วยปัญญา คำถามมึงเนี่ยไม่รวยกูบอกเลยชาตินี้ทั้งชาติมึงก็ไม่รวยเพราะอะไรคำถามมึงไม่มีความสามารถอะไรในคำถามมึงเลยคำถามที่มึงพูดมาเนี่ยกูไม่เห็นความสามารถของมึงเลยแม้แต่อย่างเดียวนอกจากแบกหาม กูพูดเลย